สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 147 ข้อที่ 1 ข้อที่ 11 สดุดีบทที่ 147 ข้อที่ 1 ข้อที่ 11 ก็เป็นคำสรรเสริญ พระเจ้านะเพราะว่าเยรูซาเล็มได้รับการช่วยกู้ได้รับการอวยพร นะภาพของเยรูซาเล็มเนี่ยอาจจะเป็นภาพ อาจจะตอนสุดท้ายหรือว่าภาพที่เราเห็นการประสบความสำเร็จแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นเยรูซาเล็มเนี่ยมันก็มีเรื่องราวต่างๆมากมาย นะเริ่มต้นตั้งแต่การเป็นชนชาติหรือกลุ่มคน ไม่ถึง100 คนที่อพยพเข้าไปอยู่ในอียิปต์นะครับ จน ประชากรหรือ จำนวนคนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เดินทางออกจากอียิปต์แล้วก็ผ่านถิ่นทุรกันดารแล้วเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน แล้วก็สุดท้ายก็สู่นำไปสู่การเป็นประเทศอิสราเอลหรือกรุงเยรูซาเล็ม นะครับสิ่งนี้ก็คือเป็นกระบวนการนะเป็นขั้นตอนหรือเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้น นะและในกระบวนการหรือในขั้นตอนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็เห็นพระคุณของพระเจ้าที่มีเหนืออิสราเอลหรือมีเหนือเยรูซาเล็ม นะครับมี สถานการณ์หรือสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายที่เกิดขึ้นกับเยรูซาเล็ม กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสงครามการสู้รบการ ถูกจับไปเป็นเชลยด้วยนะครับและสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าก็นำอิสราเอลเนี่ยนำคนยิวเนี่ยกลับมา เยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน นะจนถึงเยรูซาเล็มณปัจจุบันนะครับสิ่งที่เราเห็นจากพระธรรมตอนนี้ก็คือเราเห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงกระทำกับเยรูซาเล็มนะครับพระเจ้าอวยพระพรพระเจ้านำพาพระเจ้าสถิตอยู่นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้มีเรื่องหรือสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ3อย่าง นะครับที่เราจะพอเห็นภาพนะครับภาพแรกอย่างแรกก็คือพระเจ้าทรงรวบรวมคนอิสราเอล นะครับการรวบรวมเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่การที่เขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ใช่ไหมครับแล้วก็นำเขาเหล่านั้นเนี่ยเข้าแผ่นดินคานาอันแผ่นดินที่พระเจ้าทรงประทานให้ แล้วก็นำไปสู่การเป็นประเทศและประเด็นสำคัญก็คือว่าเมื่อเขาถูกจับไปเป็นเชลย นะเมื่อเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเมื่อเขา ผิดพันธสัญญานะพระเจ้าให้เขาไปเป็นเชลยที่ต่างแดนและสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าก็รวบรวมเขากลับมานะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำกับเยรูซาเล็ม นะประการที่2ก็คือพระเจ้าทรงพันแผล นะพระเจ้าทรงพันแผลนะเมื่ออิสราเอลได้รับบาดเจ็บได้รับสิ่งที่ได้รับอันตรายนะพระเจ้าก็ทรงพันแผลให้ นะนี่คือสิ่งที่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ มีต่ออิสราเอลหรือมีต่อเยรูซาเล็มนะประการที่3ก็คือพระองค์นับดวงดาว นะการนับดวงดาวเนี่ยหมายถึงการที่พระเจ้าเอาใจใส่ นะ เรานึกภาพว่าถ้าเรามี สัตว์เลี้ยงสัก50ตัว นะแล้วเราจำชื่อได้ทุกตัวเลยแล้วเรารู้นิสัยของสัตว์เลี้ยงทั้ง50ตัว นะ มันเป็นภาพของความเอาใจใส่ที่เรามีต่อสัตว์เลี้ยง นะเช่นเดียวกันพระเจ้าก็นับดวงดาวนับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะหมายถึงการเอาใจใส่สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างรวมถึงชีวิตของอิสราเอลหรือเยรูซาเล็มด้วย นะนั่นคือสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงกระทำกับเยรูซาเล็ม สิ่งนี้จะเกิดผลก็ต่อเมื่อพระเจ้าได้ทรงกระทำกับชีวิตของเราเช่นกัน นะหลายครั้งเราพลัดหลงออกจากทางของพระเจ้าหลายครั้งเรา กระเด็นกระดอนไปที่อื่นด้วยจะอะไรก็แล้วแต่ พระเจ้าก็ยังรวบรวมเรานำเรากลับมานะนำเรากลับมาสู่ทางของพระองค์นะครับหรือหลายครั้งเรา ได้รับบาดเจ็บอาจจะไม่ใช่บาดเจ็บทางกายอาจจะเป็นการบาดเจ็บทางใจโดนกระทบกระเทือนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้จิตใจเราบอบช้ำ นะพระเจ้าก็จะพันแผลให้เรา นะพันจิตใจพันบาดแผลทางด้านจิตใจให้กับเราบาดแผลที่ฟกช้ำบาดแผลที่เต็มไปด้วย รอยมากมายนะพระเจ้าก็จะพันแผลให้กับเรา และสุดท้ายพระเจ้าก็จะเอาใจใส่ในชีวิตของเรา นะทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นทุกๆอย่างที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวเรา นะพระเจ้าก็เอาใจใส่นะพระคัมภีร์บอกว่าแม้เส้นผมพระองค์ก็ทรงนับไว้แล้วใช่ไหมครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะทรงกระทำกับเรา นะภาพของเยรูซาเล็มที่พระเจ้าทรงกระทำกับเยรูซาเล็มก็จะเป็นภาพเดียวกันที่พระเจ้าทรงกระทำกับเราด้วย นะนั่นคือสิ่งที่เราต้องตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญและเมื่อเราได้รับสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำกับเราแล้วเนี่ย ให้เราสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้า นะสำนึกถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าสำนึกถึงการอวยพรของพระเจ้าสำนึกถึงการปกป้องของพระเจ้าสำนึกถึงการเลี้ยงดูของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา นะเราตระหนักถึงสิ่งนี้หรือเปล่าหรือหลายครั้งเราก็ นะพยองใช่ไหมพยองลืมตัว นะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นโดยกำลังของเรา นะแต่จริงๆไม่ใช่นะทุกอย่างก็อยู่ภายใต้การดูแลที่มาจากพระเจ้า นะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่จะให้เรามีจิตใจที่จะสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้าอยู่เสมอ นะจิตใจสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา นะขอพระเจ้าอวยพรครับ